วิธี จอดรถเข้าเกียร์ว่างเนี่ยแต่ละคันเนี่ยครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยจะทำไม่เหมือนกันถูกไหมครับวันนี้ผมจะแนะนำการเข้าเกียร์ว่างของรถนิสสันคิก สวัสดีครับ วันนี้ผมเจ้านิสสัน JMC จะมาแนะนำ วิธีจอดรถเข้าเกียร์ว่างนะครับหรือเข้าเกียร์ N นะครับ วิธี จอดรถเข้าเกียร์ว่างเนี่ยแต่ละคันเนี่ยครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยจะทำไม่เหมือนกันถูกไหมครับ แต่วันนี้ผมจะแนะนำการเข้าเกียร์ว่างของรถนิสสันคิกนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งโดยไม่ต้องเหยียบเบรก จากนั้น เหยียบเบรกค้างไว้ กดปุ่ม P และ ผลัก เกียร์เข้าหาตัว สองวิ สองครั้ง ถ้าสำเร็จแล้วหน้าจอจะเป็นแบบนี้ครับ สุดท้ายนะครับ เรา ยกเท้าจากเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการยืนยัน เข้าระบบ ปลดเกียร์ว่างครับหลังจากนี้ลูกค้าก็ลงจากรถและล็อกรถได้ตามปกติรถของลูกค้าจะสามารถเข็นได้ นะครับ และนี่คือ วิธีสาธิตการเข้าเกียร์ว่างนะครับทำให้รถเข็นได้ กับนิสสันคิกคันนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยหรืออยากแนะนำให้เราทำคลิปสอนวิธีการใช้งานนะครับในรถทุกๆรุ่นของนิสสัน แนะนำเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเจ้านิสสัน JMC ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในทริปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ